เห็นบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรานะคะมากินข้าวกันนะคะ วันนี้นะคะมาคนเดียวนะ วันนี้คุณแม่ติดธุระนะคะ แต่คุณแม่ทำกับข้าวให้นะจ๊ะ มื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง มีป่นปลาทูนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้นะคะ แล้วก็มีอะไรอะ อะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย แต่แม่หนูเตรียมไว้ให้นะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะ แต่ข้าวเหนียวหนูขอวางไว้ข้างล่างนะคะ มากินกันเลยจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะ มีป่นนะคะ ป่นปลาทู หน่อไม้แม่หนูเอามาจากนานะคะ มีหอมป้อมเลยนะ อร่อยมาก อันนี้เขาเอิ้นหมากอิหยังก็บ่รู้ แต่มันกรอบดีเนาะ มื้อนี้อยู่ผู้เดียวก็จะเป็นเหงาๆ เนี่ยนะจ๊ะ ปกติจะอาบนำแม่ ปกติก็จะถ่ายคลิปนำแม่ ก็จะได้โซกันนะคะ ถ่ายคลิปนำแม่ ป่นปลาทูนะคะ แซ่บคักเลยจ้าพี่น้อง กรอบเนาะ กับหน่อไม้มันเข้ากันมากเลยนะพี่ มันก็เข้ากันหมดนะ อันนี้เขาเอิ้นหมากอิหยังพี่น้อง คือจั่งบักบวบ แต่ว่าบ่แม่นบักบวบ อร่อยดีนะ เนี่ย มันจะคุยคนอะไรบ้าง เห็นไหม สั่งโต๊ะใหม่แล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันฮอด ก็จะได้โต๊ะขนาดนี้แหละบัดนี้ มันก็จะเต็มเฟรมพอดีนะจ๊ะ ภาพมันก็จะได้สวยขึ้นนะครับพี่น้อง จะได้วางติ๊บข้าววางหยังพร้อมจ้า มันท้าทายกัน ถ่ายคลิปสองคนกับแม่อะไรเงี้ย มันอยู่ไกลกันเกินไป แต่ว่าสั่งแล้วล่ะ ใส่โค้ดส่งฟรี โต๊ะ 297 บาทจ้ะพี่น้อง ลงทุนคัก ตัวยอดวิวเนาะจ้า วิว 1 2 วิว 10 วิว 5 วิวก็เป็นกำลังใจให้ได้จ้า ดีใจเบิด ได้จักวิวก็เฮ็ดคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ที่ติดตามหนู ตอนนี้ผู้ติดตามหนู 173 คนแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ปรบมือ เพราะว่าหนูเพิ่งมาเริ่มทำจริงจังนะคะ นั่นเห็นปะ หนูเพิ่งมาเริ่มเฮ็ดจริงจังนะจ๊ะพี่น้อง อาจจะเป็นคลิปกินแน่ คลิปรีวิวนั่นนั่นโน่นโน่นนี่นี่แน่ ใช่ไหมจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณจ้า ขอบคุณผู้ติดตามหลายๆ แล้วกัน ขอบคุณพี่ๆ ที่คอมเมนต์นะคะ ให้พลังบวกนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณ FC จากเยอรมันด้วยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เอ็นดูหนูกับแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าการทำคลิปคลิปหนึ่งน่ะ ของหนูมันก็จะยุ่งยากแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง มันก็หลายขั้นตอนอยู่จ้ะ เพราะว่าหนูใส่กล้องถ่าย แล้วกล้องอ่ะมันฟลิปจอไม่ได้ใช่ไหม หนูก็ต้องอาศัยแบบว่า ต่อ Wi-Fi นะคะ แล้วก็ดูจอในมือถือ บางทีตาเฮามันก็จะล็อกแล็กล็อกแล็กอย่างนี้เนาะ พี่น้อง มันหลายขั้นตอน บางทียอดวิวเฮาดี เฮาก็ดีใจเนาะพี่น้อง ยอดวิวเฮาขึ้น 700 800 อย่างเงี้ย สำหรับช่องเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะพี่ มันก็ทำให้เราแบบดีใจ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอย่างใช่ไหมพี่ การที่หนูจะออกกล้องสิ หนูก็ต้องแต่งหน้าแต่งตาเด้พี่น้อง คันหนูบ่งามหนูก็บ่อยากออก เอาตรงๆ ซะ เฮาเป็นคนมักงามเนาะ อันนี้ก็สวยสุดแล้วเนี่ย คือเฮาต้องแต่งหน้าแต่งตา เฮาก็อยากให้ผู้ชมแบบว่า แบบชมภาพที่สวย เฮางามอย่างนี้แบบพี่น้อง งามในแบบของเฮานั่นล่ะ ก็ต้องแต่งหน้าแต่งตา บางทีแม่จะออกกล้องนำกับอะ เจ๊ แต่งหน้าแต่งตามันสวยๆ แล้วมันเป็นการให้เกียรติผู้รับชมเรานะคะพี่ การที่เฮาแบบว่า แต่งตัวสวยๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการให้เกียรติสำหรับผู้ที่มารับชมเรา อันนี้บ่ได้บ้าไผเด้อจ้า อันนี้คือพูดถึงว่าหนูเอง เลยจะเป็นการที่แบบว่า การที่หนูจะเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งนะจ๊ะ หนูก็เมื่อยอยู่ ไหนจะทำงานหลักนะคะ แล้วก็ต้องมาตัดต่อคลิปนะคะ แล้วก็ต้องอัพคลิปอหย่างซี้นะพี่น้อง บางทียอดวิวเฮาดี เฮาก็อุ้ยมีกำลังใจอ่ะ พี่เลย เพราะว่าก่อนนอนจังซี้เนาะ หนูก็ต้องมานอนตัดคลิป บางมื้อก็ตัดไว้แล้วก็ค่อยจั่งได้มาลงอีกมื้อหนึ่งใช่ไหมจ๊ะพี่น้อง ถ่ายเองด้วย ตัดเองด้วย แล้วก็นั่งกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ เฮ็ดเองทุกอย่างเลย เพราะว่างานหลักเป็นช่างเย็บผ้านะคะพี่น้อง เย็บผ้าตัดชุด แล้วก็ตัดคลิปไปพร้อมเด้ เย็บผ้าแล้วก็ตัดคลิปไปพร้อมเด้จ้ะพี่น้อง บางมื้อนะ ตัดคลิปไปพร้อม อันนี้คือเฮาเฮ็ดเสริมๆ เฮาชอบเนาะ เฮาชอบ เฮาเป็นคนชอบแบบออกกล้องเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดเสริมๆ กันไปจ้ะ แซ่บหลายเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เมนูนี้เด้อจ้ะ ป่นปลาทู เบิดแล้วเด้อจ้า หน่อไม้แม่ค่ะ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆ ค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า